นี่นะครับจะเป็นตัวไฟท้ายใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับ นี่ก็จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว ไฟหรี่นะครับ ก็จะสวยขึ้นมากนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW G30 คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนไฟท้ายกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าไฟท้ายเดิมลูกค้าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวไฟท้ายเดิมของลูกค้านะครับ ก็จะเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ เป็นตัวเดิมๆจากโรงงานครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นตัวโคมใหม่จากทางร้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวไฟท้ายใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับ นี่ก็จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะครับ ก็จะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว ไฟหรี่นะครับ ก็จะสวยขึ้นมากนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็ออกมาเหมือนกันเลยนะครับ จะมีตัวไฟวิ่งแบบนี้ครับ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็นี่ไฟถอยนะครับ แล้วก็ไฟหรี่ก็ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเบรกนะครับ ไฟเบรกสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ